นายเขามีแนวความคิดไงคะว่า
ครับ
ต้องการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ครับ
นะคะคือไม่ต้องการประกอบธุรกิจแบบว่าต้องการผลกำไรเยอะ
ครับก็เป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ
ผู้มีรายได้น้อยเนาะ ก็เอาเบียร์มานั่งจิบนะริมอ่าง ว่างๆก็นะมานั่งจิบกระชิมอ่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับประชานะครับวันนี้ก็พาลูกค้าชมคอนโดนะครับคอนโด The Legend Condo Home ที่บางซ่อนครับ ร้านนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับพามาดูพื้นที่ส่วนกลางที่จะใช้สอยของคอนโดก็มีสระว่ายน้ำมี coffee shop แล้วก็จะมี พื้นที่เป็นเป็นยิมครับเป็นยิม ที่นี่ สี่พัน กว่าห้องครับโครงการ สี่พัน เท่าไหร่ครับคุณก่อน
สี่เก้าเจ็ดสี่
สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เกือบ ห้าพัน ยูนิต ทุกห้องเท่ากันหมด
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด ตารางเมตรเท่ากันหมดทุกห้อง
ยี่สิบแปดตารางเมตรใช่
ขายหมด หมดแล้วนะครับหมดแล้ว หมดแล้วหมดตั้งแต่ก่อน ก่อนโครงการจะเสร็จ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เป็นคอนโดราคาถูกครับ
คือนายเขามีแนวความคิดไงคะว่า
ครับ
ต้องการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ครับ
นะคะคือไม่ต้องการประกอบธุรกิจแบบว่าต้องการผลกำไรเยอะ
ครับก็เป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ
ผู้มีรายได้น้อยเนาะช่วยเหลือ เข้ามาดูนี้ก็ได้ไก่เดี๋ยวไปดูเอ่อ ห้องยิมฟิตเนส
อันนี้เราปิดหมดแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ให้เล่น
อ๋อครับครับมันโควิดครับครับมีอะไร ก็ลองไปดูว่ามีเครื่องออกกำลังกาย อ่าตรงนี้เป็นห้อง workspace room ก็ ใช้
ห้องอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือทำงานออกกาแฟเล็กได้นะครับเครื่องดื่มอาหารเข้ามาทานนี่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 ก็ได้ก็มี
ห้องทำงาน
Wi-Fi ฟรีด้วยใช่ไหมครับมีบริการ Wi-Fi ฟรี ใช้บริการ เดี๋ยวเราไปดูยิมกัน ก็มาชมอีกฝั่งหนึ่งครับตรงนี้เป็นส่วน facility ส่วนกลางเป็นยิมนะครับก็จะใช้ รวมกับค่าบริการไปเรียบร้อยแล้วครับค่าส่วนกลางเนี่ย ตอนหนึ่งเดือนก็คือเจ็ดร้อยบาทครับก็สามารถใช้พื้นที่ส่วนกลางได้หมดเลยไม่มีการเก็บบริการเพิ่มค่าบริการเพิ่มรวมถึงที่จอดรถด้วยครับก็ ได้ที่จอดรถเอ่ออยู่ประมาณสักเกือบเกือบ สามพัน คันนะครับสามารถจอดได้แต่เป็นแบบวนจอดไม่มีฟิกครับ ใครมาก่อนก็จอดก่อนใครมาทีหลังก็สามารถวนหาที่จอดได้ แต่วันนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับกำลังระบาดก็เลยทำให้พื้นที่ส่วนกลางปิด ปิดให้บริการ
มีอะไรกันขนาดนี้ กลางวันก็ร้านสาว
มาดูความรู้สึกลูกค้านะครับ ล้วนๆครับไม่มีสคริปต์ครับเชิญครับ เป็นไงบ้างครับดูพื้นที่ส่วนกลางแล้ว
สวยมากเลยครับคุ้มกับราคาที่ได้มาดูครับ
กี่ห้องดีครับ
ประมาณสองห้องพอแล้วครับ
สองห้องแล้วเสียแล้วเสีย จะมาแฟนสองคนนี่เราเรียกไงครับ สองห้องนะ
ขับรถออกจากตรงนี้ก็ปึ๊บปึ๊บ
ครับ
ไม่ดีว่ามันติดถนนเลยอะเดินมาง่าย
แต่ไก่อยากได้ชั้นต่ำกว่านี้ใช่ไหม ถ้าไม่มีถ้ามีชั้นนี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเขา แล้วน้องโอเคไหมชั้นยี่สิบสี่โอเคไหม พี่ว่าชั้นแรกเลยอะสวยกว่านะ ชั้นที่คุณก๊อตพาไปห้องที่ว่างห้องนั้น มันเป็นวิวเมือง
อยู่เมือง